ดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนครับผม เอาวันนี้เราเดินทางมาตามแนวทางปู่วัดสายป่าด้วยพี่น้องเด้อ เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมงวดวันที่สิบหกสิงหา จะเป็นตัวไหน เนาะเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ อ่าครับผมเนาะ
หืม
หืม อ่าสวัสดี เอฟ ซี ครับผมเนาะ
อ่า อ่า
อ่าวันนี้เรามาตาม อ่าปู่วัด สายป่าน้ำกันพี่น้อง เนาะ ตัวเลขแนวทางครับผม เป็นได้ปู่ที่เขียน
อ่าเลขฝันนี่ละ
ฝันยังไง
เลขฝัน
อ่า
ฝันประหลาดเว้ยฝันให้กินเนื้อไหม
ว้าย ว่าแม่นละบ่ปู่
กินเนื้อไหมสร้อยเนี่ย
ป้าโท
บ้าว่าซั่นดอกทั้งกินอยากทั้งย่าน
เออ
มันแดงจริงๆว่าเนาะห่วยว่าห่วยแม่นบ่ว่าซั่น
โอ้โธ ทั้งอยากทั้งย่านพร้อม
สร้อย เออทั้งย่านทั้งอยาก
มันแดงเป็นตาย่านโพดเตี้ย
อืม
อืม โอ้เขาเจ้ามาถวายบ่ปู่หรือว่าจังได
มันเป็นก้อนอยู่สร้อยสร้อยเนาะสร้อย
โอ้ซอยลูกเตา
อืมสร้อยแล้วบัดนี้เขาเอาไปเอาไปค้นเขาเอาเลียดใส่น้ำแหม
อ่าอ่า
ใส่เลียดพร้อมแหม
เออ
เขาเดซ่อนมาให้กัน ทั้งกินทั้งอย่างทั้งลังเลเนาะ
โอ้ก็ได้ได้สันพร้อม
อืม เป็น เป็นแต่กินบ่นี่แม่ว่าซั่นดอกมันคือบ่เฮ็ดสุกว่าซั่นเนาะ
เออ เออ
ไปสดแล้วสดซ้อนน่ะ
สดเอาพร้อมเลยบาดนี่
ซ้อนตักสดกินสี่หาค่ำหมดนี่โอ้แซ่บอยู่ตัวนี่วะ
อ่าโถ
แต่มือมือนี่เป็นกำจังซี่ละ
เอามือมือหนึ่งกำมือหนึ่งถือซ่อน
เออมือหนึ่งกำมือหนึ่งถือส่วน
อืม
กินอิ่มแล้วบัดนี้ได้แบมือออกมือไปเป็นเป็นเงิน
เฮ้อ
เป็นเงินเหรียญ
อยู่ใน
เอออยู่มือนี่ล่ะ
อยู่ในมือนี่
อืมเป็นเงินเหรียญไหมแต่ว่า
โอ้
แต่ว่าเหรียญมันเป็นเขียนเขียนเป็นเลขเก็บ
เอา
เป็นเหรียญเจ็ดบาทนั่นเห็นไหม
เอาสิว่าหากับว่าแมนสิว่าหนึ่งบาทกับว่าแมน
เออ เออ
สิว่าเหรียญสิบกับว่าแมน
เป็นเลขเจ็ดแล้วไปเจ็ดเอาเงินเจ็ดบาทมันมีอยู่บ่กำมือ
กลมๆ
เออ
เขียนเลขเจ็ด
เออ
อยู่อยู่อยู่อุ้มมือ
อืมแต่ก็เงินเหรียญบาทใหญ่เฮาได้กี่ไหม
ครับผม
อันนี้ใหญ่อัน
รุ่นโบราณรุ่นเก่าๆตีปัว
อืมอืมอ่า บ่มีรูปในหลวงเด้บ่มีรูปอันนั้นปราสาทที่หยังแหลมๆเด้
อ่า
มันมีแต่เลขเก็บแล้วก็เป็นเหรียญเป็นเหรียญกลมๆ
อืม เหรียญกลมๆเรียกเจ็ดเมืองเกิงเลย
แล้วก็เอ้าว่าซั่นดอก
เออ
ได้ได้ยินเสียงปู่เอิ้น
เออ
หลวงปู่นั่นล่ะ หูเมียพอดีตีตีสาม
โอ้
ปู่มาเอิ้นพอดีหูเมียขึ้นเนาะ ฝันตัวนี่ว่า
โอ้โธ่
เพิ่นมาเอิ้นไปตีอันกวางอันน่ะมือมันผ่าน
เอาทำวัด
เออ
มาตัวตื่นสอบมากับมันวันพระใหญ่เลย
เออเพิ่นมาเอิ้นไปตีกวางตีกวางเด็ก
ครับ
โอ้ยฝันตัวนี้ว่ามันนี่เหลียวนั่นอื่นน้ำลายอื่นๆอยู่เลย
<laughs> เออสดลาบเลือดเตี้ย
หลับเบียดไปเลยโอ้ยเป็นตาย่านเลยเนาะ
โอ้ป้าดอยู่ในขับพระนี่แหละติปัว
เออใส่ผมสี่แล้วใส่อันกลางสี่แล้ว
เออเออเออ โอ้
กับโยมคนหนึ่งโยมผู้ใส่
อ่า
โยมผู้ใส่สองคน
ครับ
โยมผู้หญิงผู้เฒ่าคนหนึ่งนั่งไว้เนี่ยเพิ่นมาถวายให้นะ
อ่า เพิ่นผู้เพิ่นออกมาถวายให้
อืม สดสันแล้ว
โอ้โธ่ อ่ามือหนึ่งสดเลย
เออ
ร้อยเลือดว่าจะไป
อืม
อ่า
ร้อย
ภาษาบ้านเฮาพี่น้องร้อยเลือดก็เจ้าอ่าก้อนลูกเต๋าใส่แล้วก็เลือดลงก้น
เออ นี่ละ เมื่อตอนเขาปวดเมื่อยหรอก
อ่า
ใจนึงก็อยากด้วยใจนึงคน
เออคือจาน
คนย่าน
อ่าคือจานแน่ก็คือ
คนย่าน
เออ แต่ว่าเขาเจ้ามาถวายก็ต้องจำเป็น
เออจะกินคือบ่กินดีเนาะว่าซั่นดอก โยมผู้นี้ข้างๆเลยเดสอนใหม่นะเนมอนกันหน่อยว่าซั่น
เออ
ห่วยว่าซั่นดอก มาว่าซั่นดอก ก็ใส่คำแล้วก็เป็นย่านๆตื่นตื่นคำสองก็ยังเป็นตื้อๆอยู่
อืม เออ
คำสามเอาคือแสบแท้คำสี่คำห้าเข้าไปว่าเนี่ยโอ้
รั่วรั่วเลยบาดเนี่ย
เออ เยี่ยมเถอะเรามือเรื่องแถวทางนี้เพิ่นมีเหรียญบ่เนี่ย
อืม
โอ้มันสิบ่แม่นบ่มันสิเทือนอยู่เยอะนี่
โอ้ปูขึ้นว่า
อืมเถียก็เถียบ่เถียมันก็ผีหัวหลอนเท่านั้นวะ
ว่าโธ่ได้สันป่านนี้มันสิบ่คักอยู่บ่ปู ฮะ โอ้โธ่ ก่อนวัน
เออ
วันพระแล้วพอดีเลย
เอามื้อเช้านี่ก็ลงไปเนี่ย
อ่า
เด็กๆมาหดน้ำต้นไม้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตีห้าสี่สิบ
อื
ตีห้าสี่สิบกว่านี่ล่ะ
ม
ว่าสิย่างไปตีกวางละละขว้างออกเป็นทบาท
ครับผม
ก็เลยย่างไปหาปู่วันนั่น ปู่เพิ่นก็ยืนอยู่เทิงนั่นล่ะเทิงกุฏนั่น
เออ โอ้
ปู่ก็เลยเดข้อมาห้องนั่นอ่ะพี่อ่ะพี่ว่าซั่น
เออ
ไม่ยังล่ะปู่ซั่น ฝันว่าได้กินเนื้อแม่ว่าซั่น
โอ้โธ่ ผู้ใดก็ได้
ผู้ใดเอ่อผู้ใดกินเนื้อ ก็หลวงพี่นั่นล่ะว่าซั่น
โอ
ผม้ฝันว่าหลวงพี่นั่นนั่งกินเนื้ออยู่ว่าซั่นเอ้า ผมก็ฝันว่าผมได้กินเนื้อได้แต่แต่ว่าเป็นวันพระผมนี่ปู่เอ้า
อ่าตะโดดเลยติ
อืม เอ้า ก็จะฝันแนวนั้นเนาะบ่แม่นหรอกว่ามันมอมว่าซั่น เพิ่นว่าเราสิเอาอยู่หั่น
อ่าโอ้เพิ่นก็ฝันเกี่ยวอ่าอาจารย์คือกัน
แต่ อืม เออแต่ว่าเพิ่นซื้อตัวใดบุแต่ว่าเพิ่นแม่นท่านี้หลวงปู่นั่น
ผู้นั้นก็ได้ติ
เออบางหนึ่งเพิ่นก็ได้
โอ้
งวดงวดก่อนพูดก่อนผลที่มันออกกันสองหกหยัง
อ่า
เวลาเพิ่นบ่กลับเพิ่นซื้อตัวเดียวเลยเพิ่นบ่กลับมันได้ตับแตก
โอ้ครับผม อ่า
งวดวันหนึ่งเพิ่นก็ได้ด้วย
อืม โอ
วันห้นึ่งเนี่ย
งวดนี้เพิ่นก็ฝันเกี่ยวกับอาจารย์
อืมอืม เพิ่นซื้อเหรียญบ่ค่อยกลับดอกเพิ่นมักกว่าได้มีที่นั้นเลย
อืม
งวดนั้นสองเก้า
ครับ
เพิ่นซื้อสองร้อยตัว
โอ้
เพิ่นซื้อเก้าสองสองร้อยตัว
อื
นั่งอยู่นำกัน
ม
เลขเพิ่นออกสองเก้าบัดนี้มันกลับเพิ่นบ่ได้กลับอะนะ
โอ้ปะโถเพิ่นที่จัง
ตบเตียงไปเราเลยโอ้ย ผมมาแล้วว่าซั่น
<laughs> โอ้ยแน่นอนเลยเจ้
เออ
ก็คือว่าคันมันเอาก็คือเอาจังๆเลยเนาะคันมันถือกระได
เออ เออเพิ่นแน่เด้หลวงปู่
อืม อืม แต่ว่าเพิ่นก็ฝันเกี่ยวอาจารย์แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ว่าจังไดแม่นบ่
อืม
อืม
ฝันว่าหลวงพี่มากินสร้อยหางสร้อยเหลียดร้อยเหลียดอังล่างเลยนะเอาซ่อนสดเอาโกกโกกอยู่ว่าซั่น
โอ้
ผมบ่กินผมก็จะเรียนน้ำลายล่ำแบบว่า
โอ้เพิ่นบ่กินเพิ่นบ่ได้สารว่าเถาะ
เออเพิ่นเขียวเพิ่นบ่มีแล้วเพิ่นบ่เอาแล้วนะแต่กี้เพิ่นเอาอยู่เด้
อื
นี่เพิ่นบ่เอาเลยล่ะเขียวเพิ่นบ่มีแล้ว
ม อ่า ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของที่อาจารย์เขียนให้เนาะ
เออนี่แหละเขาเลยตีใส่อันนี้ล่ะ
คิดว่าจะมาจังซี่ติปู่
เหรียญเหรียญนี่มันน่าจะเป็นหนึ่งบ่เป็นหนึ่งก็เป็นศูนย์เนาะบ่
โอ้เดี๋ยวอยู่ฟ้ามือ
เออ
โอ้พี่น้อง
นี่เป็นเหรียญที่กำเหรียญนั่นสินะ
อ่า
กำกันมากกับแต่มันเหรียญเลี้ยวเบิ่งเลยเลยเจ็ดมันเกิดเนี่ยพลิกมันนี่ก็เจ็ดมันเกิดเนาะ
โอ้แต่ว่าเลขเจ็ดอยู่กลางเหรียญน่ะเห็นชัดเลย
เป็นจังซี่ อืม อืม
โอ้ก็เลยว่าน่าจะมาแบบนี้
อ่า
อ่า
คันมานี่ดังโปโลดคันบ่มานี่
อ่า
เอ่อโอ้ยว่าซั่น
แสดงว่า ผีเขามาตัวตะเต โอ้ซีมาแต่ไสครับคิดว่า
ซี่ซี่นี่ก็ใส่ตัวแทนเจ้าของนี่แหล้ว
โอ้เอ้าแม่นบ่
อืม
เอาเทียน้ำหกน้ำเจ็ดแต่เงินน้ำแปด
ผู้ชาย ฮะผู้ชายข่อยมักสิตีเป็นน้ำสี่
โอ้ของ
ผู้หญิงข่อยมักสิตีเป็นน้ำหาน้ำหกน้ำเจ็ด
โอ้ อ่า คิดว่าติอาจารย์
อ๋อ
ก็เลยบาดนีก็เลยว่าเหรียญเหรียญหนึ่ง
อืม
อ่าแต่ว่าเลขเจ็ดมีอยู่แล้ว
อืม
แต่บาดนี้ก็เลยตัวกันบาศูนย์กลม
เออมันเออเลยมันกลมมันเหรียญมันกลมเว้ย
ๆอันฟ้ามือนี่เลยบ่เกี่ยว
ไม่ได้บ่เกี่ยวดอกติ
โอ้มันสิหาศูนย์เจ็ดจังซี่นะ
อืม มันก็ว่าซั่นก็เอาสองตัวเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนี่แหละ
โอ้ อ่าเอาพี่น้องเนาะแต่ที่แน่ๆของอาจารย์นี่แหละก็ตัวเน้นเลยก็ตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าถ้าอยากได้สามตัวก็เอาซีมาใส่แค่นั้นครับผม
เออ อืม ไผบ่มักสี่ก็เอาตัวใหม่
อ่าแล้วแต่ฟังความฝันอาจารย์เพิ่นนี่แหละพี่น้อง
เออ อ่าคันดังโปกับหอระฆังเด้อ
<laughs> อย่าลืมอย่าลืมนะเตี้ยอ
เออื
ม เอาพี่น้องเน้นเน้นนี่แหละ อืมเพื่อได้โชคได้มาน้ำกัน อืมเนาะ
เออ ยายน่ะมันโทรมาหาเขาได้ยายมาบ้านเจ้า
อ่า
ยายนิดอืม
ที่ โอ้เพิ่นโทรมาถามอาจารย์บ่
อืม ได้บ่หลวงพี่ว่า
อืม
ได้อยู่ได้หลายปานใด
เออ
โอ้ได้พันกว่าบาทเนี่ยเอาบ่ได้หน่อยแท้ได้จ่ายเขาแหม
เออ เออ
มันมาสวยปูดสิเลขบ่เป็นตีเลขบ่เป็นข่อยอะนะว่าซั่น
เออเออเออฝันแม่นแต่ว่าตีบ่เป็นเจ้
อืมตีบ่เป็น
แต่ว่าตัวนี้ก็เห็นเลขเจ็ดเพอเวอร์เลยอยู่กลางฝ่ามือเด้อพี่น้องเด้อเลขเจ็ดแต่ว่าอีกมือหนึงก็คือได้กินร้อยเลือดพุ่นละไป
อืม
ถึงบ่ได้กินแล้วบ่จัดไป อาจารย์จัดไป
อ่า
คิดว่า
คิดว่า
เออสินำอยู่แม่นบ่
สินำอยู่
ก็ผมก็คิดว่ามันฝันดีอยู่แล้วคันได้กินเลือดกินลาบเลือดปานนั้นเนาะ แต่ว่ามีเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
ย่อมาให้คักพุ่นนี่
เออ
อุ้มมาสิแม่เป็นตอน
โอ
เป็นก้อนแหม้
เออ
บ่น่ะซอยดิ
โอ้เป็นก้อนเลยเนื้อ
เป็นก้อนมาสิแหม
โอ
เอามาก็มาว่างโลดว่างแล้วก็
้
ผู้หนึ่งก็ซอย แม่ยิ่งผู้เฒ่าเพิ่นก็ซอยหอมซอยเหียมของเพิ่นนั่นล่ะ
อ่าเครื่องปรุง
เขาก็นั่งเบิ่งนี่แหละนั่งเบิ่งกับคิดพิจารณาเบิ่งโอ้นี่บ่เนี่ยหนังมังสัง
โอ้
ของสัตว์ของนั่นเดของสัตว์เดรัจฉานมันยังมีประโยชน์ต่อ
อืม
สิ่งอื่นอยู่ตัวแต่ว่าของคนนี่มันมันไร้ประโยชน์อีหลีตัวนี่
อืม อืม
มันบ่มีคนได้กินคนว่าซั่น
อืม
นั่งพิจารณาเบิ่งโดนเติบแล้ว
โอ้
หูเมียขึ้นมาก็ไปตีกลองกลับมาแล้วก็มันนั่งคิดโอ้
เออ เออ เอาคิดว่าน่าจะได้ละอาจารย์เนาะ
อืม
คิดว่าเฮ็ดจังได๋ซื้อตัวใดก็ต้องถือละงานนี่
อ๋อกินเนื้อครับ
ได้กินข้าวปานนี่ อ่าเอาได้เพียงเด้อหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดนั่นแหละแต่เลขเจ็ดชัดเจนเลยเพราะอยู่กลางฝ่ามือเลยกลมๆเพิ่นว่า มาเพื่อได้โชคได้มานำกันครับผมขอให้เฮงๆปังๆครับ